สวัสดีครับ ร้าน เอ Service นะครับ วันนี้ผมมีรถบ้านรถครอบครัวมาฝากกันหนึ่งคันนะครับผม คันนี้นะครับ เป็น Honda Freed นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้แต่งเป็นตัวไฮบริดไฟหน้าไฟท้ายไฮบริดเลยนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ภาษีพรบยาวถึงปลายปี หกเก้า เลยนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย แต่งเป็นตัวไฮบริดให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งได้ทั่วไทยนะครับผม เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เซอร์วิสให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดเต็มๆกันนะครับ พามาชมกันเริ่มต้นที่ภายนอกนะครับผม ตัวรถ ผมเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม สีสวยงามเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสวยเลยครับ สีเงางามรอบคันนะครับผม คันนี้ผมจัดใส่ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นตัวไฮบริดตัวนอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมใช้วิ่งเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขับไปนับพันกิโลแล้วนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผม คันนี้ ใส่ล้อโมดูโลให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม คันนี้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างให้ด้วยนะครับผม ได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ กดเปิดประตูไฟฟ้าด้วยรีโมทได้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ผม เซอร์วิสให้แล้วเรียบร้อย ใช้งานได้เลย ใครที่หารถบ้านรถครอบครัว วิ่งทางไกล มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ Honda Freed ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ได้เป็นตัว ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย สีสันสวยงามรอบคันนะครับผม รถเซอร์วิสให้แล้วเรียบร้อย เอาไปใช้งานกันได้เลย ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาย่อมเยาครับผม รถใช้งานดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับ วิ่งทางไกลได้เลย คันนี้ผมใช้วิ่งทางไกลอยู่ประจำนะครับ ดังนั้นลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ต่างๆนะครับ คันนี้วิ่งทางไกลได้สบายหายห่วงนะครับผม พร้อมล้อโมดูโลให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าไฟท้ายไฮบริดให้แล้ว สวยๆเลยนะครับ หารถใช้งานภายในครอบครัว อยากให้มาลองขับดูครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอน Honda Freed ผมพามาชมรายละเอียดตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม คันนี้มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไอ วี Tech เดิมๆโรงงานนะครับ เครื่องไม่เคยเปลี่ยนนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ไม่ต้องกลัวว่า Honda Freed จะอืดอย่างที่เขาว่ากัน คันนี้ผมจะทำการ remap ให้แล้วนะครับผม คันนี้จูน อี ยี่สิบ มาแล้ว เติม อี ยี่สิบ ได้เลยครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ คันนี้ผมเอาไปเที่ยวเชียงใหม่ขึ้นเหนือขึ้นดอยมาแล้วนะครับผม คันนี้ไปแบบสบายๆเลยนะครับ เครื่องวิ่งทางไกลได้เลย เครื่องเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม เครื่องไม่เคยแกะครับ เราจะทำการ remap จูนอย่างเดียวนะครับผม เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยหมดแล้ว การปัดน้ำฝนทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วครับผม เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมครับผม มาดูภายในกันบ้างนะครับผม คันนี้ภายในหุ้มเบาะหนังมาแล้วนะครับ ทั้งคันนะครับผม หุ้มเบาะหนังมาแล้ว พวงมาลัยผมเปลี่ยนเป็นตัวนอกเรียบร้อยแล้วครับผม ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองด้านนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดทุกบานนะครับ คันนี้ผมติดตั้งหน้าจอ Android ของใหม่มือหนึ่งให้เหมือนเดิมครับ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับผม มากับ Air Auto นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า Air Auto ครับผม เอกสารครบพร้อมโอนภาษีปี หกเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม มีกุญแจรีโมทด้วยเรียบร้อยนะครับ กดเปิดประตูไฟฟ้าที่รีโมทได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เบาะภายในอยู่ในสภาพดีเลยนะครับผม Honda Freed จะเป็นเบาะสามแถวสำหรับคนที่เอาไปใช้งานในครอบครัวสบายๆเลยนะครับ หารถใช้งานภายในครอบครัววิ่งทางไกลวิ่งรับส่งลูกไปโรงเรียนเหมาะมากนะครับ Honda Freed เป็นรถใช้งานอเนกประสงค์มากครับ ด้านหลังก็พอใส่ของได้นะครับ เบาะหลังแถวที่สามพับเบาะขึ้นได้นะครับ ภายในกว้างครับรุ่นนี้และเดินทะลุหากันได้หน้าหลัง ไฟหน้าไฟท้ายผมก็เปลี่ยนเป็นไฮบริดให้แล้วเรียบร้อย เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ อเนกประสงค์มากครับ รถขับดีนะครับ มาลองขับกันดูก่อนได้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Honda Freed ปี สิบสอง ไปเลยนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ รถเป็นชื่อผมเองนะครับ ย้ำว่ารถเป็นชื่อผมเอง ผมรับประกันการโอนหรือว่าจะไปโอนด้วยกันที่ขนส่งก็ได้นะครับผม รับประกันการโอน เอาไปใช้งานกันได้เลย Honda Freed ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอนรถเป็นตัวแต่งไฮบริดมาแล้วเรียบร้อย นะครับ หารถใช้งานมาลองดูคันนี้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่เขตหนองแขมนะครับ ลองโทรมาคุยโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจรถเราไม่ต้องโอนเงินมัดจำนะครับ มาลองดูมาลองขับกันดูก่อนได้เลย ดูรถไม่เป็น พาช่างมาดูพาช่างมาตรวจสอบกันดูก่อนได้นะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ผมอยากให้มาลองขับดู เพราะว่า ผมกล้า รับประกันเลยว่าคันนี้ผมใช้วิ่งทางไกลวิ่งเที่ยวต่างจังหวัดอยู่ครับ เป็นรถที่ใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องให้ชมกันครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบมากครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาให้แล้วหมด น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายมาให้แล้วครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบไม่มีปัญหาครับผม คือเอาไปลูกค้า ไปใช้งานวิ่งทางไกลได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ ไปใช้งานได้เลย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ติดตั้งหน้าจอ Android ให้เรียบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ผมติดของใหม่มือหนึ่งเลย และเป็นระบบ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อมือถือนำทางขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผมเป็นระบบ Apple CarPlay อยู่ที่ไหนมาลองขับกันดูก่อนได้ครับ ลองโทรมาคุยโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก ศูนย์ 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 นะครับผม เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแบ่งปันรถผมเองนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณครับ